อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปได้วยนะ ซีรีส์เรื่องนี้มีคนขอมาชื่อเรื่องก็ตามเพลงเปิดตัวเลยเนะนาะโมนาแม่โมนอยจอมปวนนางเอกชื่อโมนาพระเอกชื่อว่าต้นน้ำเนาะจะไปยังไงไปชมกันเลยแต่ก่อนที่จะชมขอคนละหนึ่งรายแล้วก็ไปชมกันเลยอะไรนะคะแม่แม่ใจหนูไปเรียนอยู่โรงเรียนเวทมนตร์หรอคะไม่เอาได้ไหมคะไม่ได้หรอกจ้าเพราะว่าแม่ลงใบสมัครให้ลูกแล้วแต่ไปก็ดีเหมือนกันนะจะได้หาประสบการณ์โมนา หนูขอร้องแหละพ่อแม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนเว่นมวน,นะหนูอยากอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ต้องมาอยู่กับพ่อกับแม่หรอกนะอยู่ไปนะก็สร้างความป่วนให้เดือดร้อนเปล่าๆแม่นะอยู่ไม่ไหวหรอกนะลูกนัวแส้จริงเลยของในบ้านเราเนี่ยแตกจะหมดแล้วนะแตกเราก็สามารถเสกให้กลับมาเหมือนเดิมได้นี่คะมันก็จริงแหละลูกแต่ลูกทําแตกบ่อยมากแม่ขี้เกียจเสกให้เป็นเหมือนเดิมแล้วนะ ไปก็ได้ค่ะแม่<_ <EN> _>ดีมากเลยจ้ะโมนาะ <_ EN _> แม่ส่งไปเรียนเฉยนะทำตัวอย่ามีปัญหาแล้วกันล่ะมามาพ่อขอกอดด้วยไปเร็วว่ามีรักแพ้ด้วยนะลูกอะไรของพ่อเนี่ย<_ <EN> _>โหหมดการชีวิตวัยรุ่นฉัน<_ <EN> _>นี่เจ้าคาราเมลฉันต้องไปโรงเรียนแล้วนะถ้าฉันกลับมาเมื่อไหร่นะฉันจะมากอดเธอเลยนะ เมียวเมียวอ้าวาคุณหนูโมนาคะจะไปไหนหรอคะเนี่ยก็แม่น่ะสิให้รอไปโรงเรียนเวทมนต์ไปทำไมก็ไม่รู้ยังงงอยู่เลยเนี่ยพี่ว่านะหนูน่าจะได้รักแท้สักอย่างนี่แหละพี่เวลาทำไมพี่บอกแบบนี้ละเนี่ยพี่อยเองจากคุณหนูไปนะ่ะไปโดยสวัสดิภาพนะคะไปอย่างปลอดภยัยไม่มีค่าเจ็บนะคะค่ะ โรงเรียนอืมก็แย่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ทำไมลูกซมมันแปลกๆจังเออสวัสดีทุกคนนะเราเป็นนักเรียนใหม่นะ่ะเอ๊ะนั่นใครอ่ะนักเรียนคนใหม่หรอทำไมหน้าตามไม่เคยคุ้นเลยโอ้ยฉันขอตบกระโหลกถึงหน่อยได้ไหมโอ้ยคนใหม่จะมบหน้าคุ้นไรล่ะคุ้น เอาละจ้ะนักเรียนวันนี้มีนักเรียนคนใหม่จะมาเรียนกับเรานะคะแนะนําตัวเลยค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อโมนานะคะเป็นนักเรียนคนใหม่ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะชื่อโมนาหรอชื่อน่ารักดีเหมือนกันนะแม่แล้วชื่อฉันไม่ดีหรอหยุดปากเถอะจ้ะหูิงคนนี้น่ารักสวยด้วยเหมาะกับสเปกนายนะสักวันฉันจะต้องจีบนางตินให้ได้ มาเรียนวันนี้วันแรกก็ปรับเข้ากับเพื่อนๆได้แล้วกันนะคะค่ะเออฉันเป็นผออรโรงเรียนนะชื่อว่าเพนดาต้านะอ๋อค่ะพออเพนดาตต้าโหมาเรียนวันนี้วันแรกเนี่ยจะมีเพื่อนไหมเนี่ยเออมนาฮะฮะใครเรียกฉันนี่แหละมานั่งนี่แล้วเออเธอวันนี้ฉันมาเรียนวันแรกนะ่ะ ฉันจะมีเพื่อนหรอฉันไงจะเป็นเพื่อนเธอเองฉันชื่อโจนานะยินดีที่ได้รู้จักนะอ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะโจนาเออโจนานี่เสียงอะไรหรออ๋อเป็นเสียงข้าคข้ามนะจะเข้าวเดนกใครก็ได้สวัสดีนะักเรียนที่นะ่ารักทุกคนด้วยนะคะเห็นว่าวันนี้มีนักเรียนคนใหม่เข้ามาแนะนําตัวหน่อยค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อโมนานะคะจ้าร,ารู้แล้วจ้า อ๋อค่ะค่ะครูยังไม่รู้ไงคะครูชื่อวัตรุษนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันใช้เว้นมนมนะคะยืนกันหรือ,อยังคะครูนะคะจะให้หนักเรียนนะคะเสกของตามที่เราคิดนะคะก็คือให้เราคิดว่าเราต้องการอะไรแล้วก็เสกตามความคิดเลยค่ะอย่างเช่นครูนะนี่นะคะตัวอย่าง พลังนนี้ขู่ใจทุกคนนะคะลองใช้พลังนี้ดูทีละคนนะคะการทดสอบครั้งนี้นะคะก็ผ่านกันทุกคนเลยนะคะเก่งมากๆเลยค่ะมีแค่นี้แหละค่ะหัวหน้าห้องบอกค่ะทำหมดทําความขคารพขอบค,คุณค่ะคุณครูมัทรัออะก่อนไปนะคะโมนาเอาเอกาสารนี้ไปให้ผอ,อเห็นนัทตาให้ด้วยนะคะ ค่ะคุณครูมัทุรสเอกาสารนี้ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ยเออคุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับเออไม่เป็นไรค่ะเอาเป็นว่าผมขอโทษนะครับไม่เป็นไรค่ะมาครับเดี๋ยวผมช่วยเก็บเออว่าแต่คุณใช่นักเรียนคนใหม่ไหมครับคุณโมนาห,หรอครับอ๋อใช่ค่ะผมชื่อต้อนน้ำนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คือพอดีผมมาจะมาหาพ่อออเพนดาต้าสักหน่อยนะครับผมเลยไม่ได้ดูคุณเลยชนคุณผมขอโทษนะครับอ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณต้นน้ำแหมยิ้มแฉ่งเชียวนะคะคุณโมนาได้เห็นคุณต้นน้ำครั้งแรกเนี่ยโจนาได้ทีนี้เอาใหญ่เลยนะอืมได้ทีนี้ยิ้มเลยนะพ่อหนุ่มต้นน้ำได้เจอนักเรียนคนใหม่เนี่ย ว่าแต่ตัวล่ะแอบชอบโจนาไม่ใช่หรออย่าไปบอกใครแล้วกันล่ะนี่โจนาเหมือนฉันได้ยินว่ามีคนแอบชอบเธอเลยนะหอยคนพวกนั้นไม่ต้องไปฟังหรอกนะน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดมามาชอบฉันนะ่ะ <laughs> ดาสุดไอ้พบได้เป็นสัตว์ประหลาดแล้ว <laughs> นี่นี่โมนาะเดี๋ยวฉันจะพาไปดูต้นซากุร,ระที่ฉันปลูกเองเลยนะ อันนี้คือต้อนซากุระที่ฉันปลูกเองฉันใช้ผงวิเศษแหละ,หละมันถึงโตวไหวหน่อยโหอยากปลูกแบบนี้บ้างอ่ะทำยังไงหรออ๋อวิชานี้ของครูชาเลนน่ะเธอต้องรอหน่อยนะรับรอว่าเธอจะได้ปลูกแน่มากินน้ำเพลินเลยจนไม่รู้ว่าตอนนี้คาบใครแล้วเนี่ยแล้วห้องอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยูเลียขอโทษนะคะพอดีว่าฉันอ่ะเผลอผลาเธอล้มอ่ะไม่เป็นไรคะ่ะ นิวเยียรอบอกแล้วนะโอ๊ยเธอนี่ง่จริงๆเลยนะฉันอะตั้งใจผ่าเธอตั้งหายอยาแต่เธอนะน่าจะโดนต้มจนเปื่อย <c oughs> นี่เธอควรชื่นิวเยียสินะทำไมเธอทำแบบนี้เนี่ยหรือว่าในโรงเรียนไม่มีใครสั่งใครสอนเธอเหรอหนังหมูน่ะแกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันแล้วเธอมีสิทธิ์อะไรมาแกลงฉันแกเป็นนักเรียนคนใหม่แกต้องโดนรับนอ้องเอานี่ไปซะ ออร่างกายของเธอต้องร้อนดังกับไฟเผาโอ๊ยทำไมร่างกายฉันถึงร้อนแบบนี้เนี่ยนิวเกียร์เธอจะทแบบนี้ใช่ไหมได้โอมสิ่งที่ฉันไม่อยู่ตอนนี้จงหายไปหมดอุย๊ยเธอก็ใช้เวทม,มนต์เป็นอยู่นี่นะในเมื่อเธอใช้พลังได้ฉันก็ต้องใช้พลังได้เหมือนกันโอมสายลมจงพัดพาเธอไปไกล พลังในของแกเนี่ยนางโมนาทางนี้ฉันจะลงบัญชีกับแกต่อไปนี้ฉันกับแกจะเป็นศัตรูกันมาสู้กับฉันไหมได้เลยย้า <Yeah! S 2> มาอดอะอะไรอยู่หน้าห้องฉันแล้วนี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยอืมมาที่ห้องฉันหนี่เลยนะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกันได้ยังไงเนี่ยบอกมาสิขอเอเพนดาต้าคะนางโมนามาทำหนูก่อนค่ะไม่ใช่อย่างที่นิวเยียพูดนะคะนิวเยียมาแกล้งหนูก่อนค่ะหยุดทะเลาะก,กันได้แล้วถึงใครเริ่มก่อนใครเริ่มหลังมันก็ทะเลาะก,กันนั่นแหละเธอนะโมนาเป็นนักเรียนคนใหม่แต่เธอยังสร้างความเดือดร้อนขนาดนี้เธอด้วยนิวเยียคุณจะหกนนักคะแนนคนละสิคะแนน หนูเป็นนักเรียนคนใหม่ค่ะหนูไม่รู้ว่าถ้าทำแบบนี้จะโดนลงโทษยังไงหนูขอโทษนะคะต่อไปนี้หนูจะไม่ทําอีกแล้วค่ะเธอกับนิวเ e ียมาคาบครูช้าไปตั้งห้าสิบนาทีเลยนะไปทําอะไรมาเออครูคะพอดีว่าพวกเรามีปัญหากันนิดหน่อยค่ะเอาละไม่เป็นไรเธอชื่ออะไรหนูชื่อโมนาค่ะครูชื่อเจคลิสนะค่ะครูเจคริส วันนี้หมดเวลาแล้วเสียเวลามามากพอแล้วนะนะ่เอาอย่างนี้สัปดาห์หน้าเรามาเรียนกันอย่างจริงจังเลยนะครับครนะูเจคิสท่านเจ้าชายเมอครามัสครับถ้าคอแห้งหน่อยกินนำ้ำวิเศษก่อนไหมครับขอบใจมากนะพาริก้าไม่เป็นไรหรอกครับท่านเจ้าชายเมอครามัส ก็ใช่แมวคารามัสคะถ้าร้อนเนี่ยหนูพัดให้นะคะเออเออขอบใจมากเลยนะทีเดียน่าคิดไม่ผิดจริงๆเลยที่เอาพวกเจ้ามาเป็นลูกน้องว่าแต่คิดอะไรเหรอคะถามได้ก็เรื่องเดิมนั่นแหละนางเพนดาตาถ้าไม่มีเจ้าฉันได้เป็นผอ,อโรงเรียนไปนานแล้วทำไมเราไม่จัดการให้มันสิ้นเลยล่ะ ก็น,นี่แหละเรื่องทีฉันเครียดอยู่พวกเจ้าแล้วนะทําไม่เคยสําเร็จเลยสักครั้งหนึ่งท่านเจ้าชายเมลคารมามัสครับทําไมเราไม่ไปปันป่นป่วนนางก่อนและเราค่อยจัดการมาล่ะครับอืมถือว่าความคิดดีนะทาเลกานั้นเจ้าจะต้องไปแฮกระบบนางเพนดาตารับทราบครับท่านเจ้าชายเมลคารมามัส กระสานตั้งนานคอแห้งจังเลยเสกชามากินสักหน่อยดีกว่าได้กินชาเย็นๆนี่ก็ชุ่มคอเหมือนกันนะเนี่ยทำไมคอฉันไม่แปลกๆเนี่ยอะไรเนี่ยสวัสดีจ้านางเพนดาตาไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันไหมนี่ไอแมวบ้าแก จะมาเป็นผอโรงเรียนหรอฉันไม่มีทางให้แกเป็นหรอกนะน้อยปากดีนะเจ้าน่ะฉันคือต้ใชายแมวไม่ใช่แมวบ้าอย่าให้ฉันได้ไปหาเจ้าแล้วกันละ่ะเจอดีแนะ่เป็นยังไงบ้างกับอีพีหนึ่งนะก็รอติดตามอีพีสองจนถึงตอนจบได้เลยนะก็สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าใครชอบเลียนอย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์กดซับสไครแลวก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะบาย